เยี่ยมรายใหญ่ที่สุดของประเทศ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างน้ำช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศ มาดูบนเวทีกันต่อครับ เริ่มที่จะเน้นวงในเหมือนเดิมครับโอ้โหนี่ครับหมัดเลยครับแก้ด้วยหมัดครับทางด้านแดนกาหลงครับแทงขึ้นไปครับเสียบขึ้นมาคืนไปตีมาครับคืนมาอีกทีสับศอกปักคืนมาวงในหมุนหมุนครับหาเหลี่ยมเด้งตีคืนได้ครับแมมมอสครับโอ้ดูจังหวะครับพลิกหาเหลี่ยมแล้วตีครับจะได้แมมมอส โอ้โหชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกันครับหมุนมาหาเหลี่ยมเด้งตีแดนกาหลงก็พยายามที่จะไล่แขนสู้ครับ
เลงเข่าแล้วครับแต่ว่าแดนกาหลง ไข่สอเดชพันธ์นี่ก็ ประเภท สู้ทุกดอกสู้ทุกดอกครับ เขาก็มีครับแม่มอสขยมตี อ่าตีตีเลาะอยู่ข้างเชือกครับ กรรมการ
สามเท่านั้นเอง
เอาโดนหมัดแล้วครับเซทลาติดเชือกแล้วครับแม่มอสโดนหมัดของแดนกาหลง อ่านี่ฮะมวยมันมีหลากหลายครับ ไม่ใช่มีเข่าอย่างเดียวฮะ มวยเข่าต้องแก้ด้วยหมัด มวยเข่า
ครับเดินต่อแข้งซ้ายระวังหมัดครับสวมหมวกกันน็อกสูงเจอเกี่ยวล่างไม่ล้มครับเอาครับหมุนตีได้ครับแดนกาหลงตีอีกทีแมมมอสตีคืน
แยกแยกแยกครับ อยู่ในช่วงกลางยกที่สาม ดูจังหวะแรกครับ แม่มอสพยายามจะต่อยมาแต่แดนกาหลงไม่สนครับ คีบได้ ตีอย่างเดียวครับ ดูคู่นี้ยกนี้ยกที่สามลูกจบพร้อมเสียงระฆังครับ มอสครับแต่ว่าแดนกาหลงมีหมัดมีศอกมาแจมยกนี้ยกที่สี่ครับ
มาดูครับมาดูกันต่อครับมาแล้วครับ วงในล้วนๆครับทางด้านแมมมอสครับ เร่งเยอะไปไหมครับหลายคนตั้งคำถามครับเอาครับแทงแล้วเสียบขึ้นไปครับตีมาดันออกไปแล้วต่อยหมัดคืนครับแดนกาหลงนี่ครับหมัด ยกที่ผ่านมาเราเห็นแล้วครับโอ้โหโดนแล้วมีเซครับแมมมอสเอาครับฟันศอกสู้ครับวงในล็อกมาหมุนหาเหลี่ยมดันออกไปแดนกาหลงต่อยหมัดครับดันไปเสียบคืนตีอีกทีครับดันมาดันไปแล้วต่อยหมัดครับโอ้โห
โอ้หนึ่งนาทีแรกนี่ บุกเลยครับทางด้านแดนกาหลงเป็นพายุบุกแคมเลย เดี๋ยวก็เป็นพลวันแล้วครับดูจังหวะแทงเข่า ตั้งลำได้แล้วครับตั้งลำได้แล้วครับแม่มอสโต้คืนเลยคำคำดันแล้วก็เสียบเข้าไป ดันคำดันยัน เสียบขวา มาเสียบขวาครับ เอามีศอกแจมครับแดนกาหลง
โอ้โหดู
โอ้คนละทีคนละดอกตลอด
โอ้โหดูครับยังไม่หยุดเลยครับถึงตรงนี้ยังไม่หยุดครับโอ้โหเอาครับคนละทีตอนนี้นี่ใคร น้ำมันใครจะกระชอกก่อนกันครับเสียบมา สับต่อยหมัดขึ้นไปแดนกาหลงแข้งขวามาครับแมมมอสวงในล็อกล็อกแล้วตีได้ครับแดนกาหลง แมมมอสพยายามที่จะตีคืนดูครับจับได้เปรียบครับแดนกาหลงเสียบครับเอาครับตีคืนมาแมมมอส
โอ้ในมวยครับต้องสู้กันอย่างนี้ครับ นี่ฮะไม่มีหยุดเลยครับยกนี้เป็นยกที่ทั้งคู่เหมือนกับว่านัดกันมาดวลเข่าเลยคนละทีเอา ส่วนกาหลงแทงแทงแบบยัดไส้นะ
โอ้โห ต้องปรบมือให้เลยครับอย่างนี้นี่จ่อลุ้นคู่ดูเดือดเลยครับเอาครับสับศอกแทงเข่าขึ้นไปกระชากมาวงในตีนี่ครับแมมมอสเสียบคืนไปครับแดนกาหลงโอ้โหโดนแล้วยังไงครับเสียบขึ้นมาดันไปแล้วเสียบคืนเสียบคืนตีมาเสียบคืนไปครับโอ้โห
โอ้โห
ดูครับเดินมาแข้งซ้ายหลุดแล้วโดนหมัดหมัดตามด้วยแข้งครับโอ้โหหมดยกครับพักสักครู่เดียว ครับยกที่แล้วนี่ไม่หยุดเลยครับ
ครับ น้องแชมป์และคู่นี้ก็น่าจะได้เป็นคู่ที่ถูกพิจารณาว่าเป็นคู่ดูเดือดซึ่งเมื่อสรุปในเดือนกุมภาพันธ์ก็มีโอกาสลุ้นเลยนะครับดูเดือดประจำเดือนครับ
ใช่ครับเอาครับลุ้นกันต่อครับแหมเปิดฉากมาล้มเสียหลักลงไปอยู่ข้างล่างครับแดนกาหลงครับไม่สนครับตีก่อนครับดันมาครับแมมมอสครับโอ้โหเสียไปครับแต่ด้านแดนกาหลงครับพยายามที่จะสู้ในครับดูครับโอ้โหเกมมันบีบให้สู้วงในครับ
อ่าทั้งคู่ไม่ใช่มวยก่อนแข้งครับโต้คืนครับ
ล็อกครับวงในครับเด้งตีดันไปเด้งตีอีกทีครับโอ้โหยกนี้ แม่แมมมอสทำได้ดีครับช่วงต้นยกครับ แดนกาหลงครับแก้ยังไงดีครับเดินเข้ามาแข้งครับโอ้โหหมัดถึงต้องบอกว่าสั้นกว่าครับหมัดสั้นกว่าแข้งวงในตี แมมมอสครับ
โอ้นี่คือมรดกแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรเลยทีเดียวครับยาวไกล อ่าเป็นการสร้างประสบการณ์สร้างกระดูกมวยไปเรื่อยครับแต่ว่าหัวใจนี่ได้ทั้งคู่ครับ ยกห้าแล้วแต่ว่าไม่มีใครยอมใครครับ
แต่เหลี่ยมจังหวะนี้นี่ ดูดีครับแต่เหลี่ยมอย่างเดียวไม่พอครับเดินต่อครับแดนกาหลงครับพยายามที่จะเน้นต่อยหมัดครับแต่ถึงตัวเนี่ยโอเคกอดเอาไว้เลยครับแมมมอสเอาครับเริ่มที่จะต่อยได้ แต่ต่อยได้แค่ทีเดียวครับพอต่อเนื่องความต่อเนื่องยังไม่มีเอาครับได้ครับเน้นครับแดนกาหลง เน้นที่หมัดครับตอนนี้ไม่ต้องสนอาวุธอื่นครับโอ้แต่ดูแมมมอสแกก็กันนะ
เข้ามาครับ แดนกาหลง นี่ฮะต่อยมาซ้ายแต่ว่าถึงตัวครับแมมมอส คล้องคอไว้ครับ มวยเข่าต้องแก้ด้วยมวยหมัดมวยหมัดก็แก้ด้วยเข่ามันก็แก้กันนะ ทีนี้อยู่ในเกมของใครครับ ตอนนี้ผ่อนแล้วครับแมมมอสผ่อนโยกหลบหมัดแล้วก็ถึงตัว ต่อยครับ กะต่อยลำตัวแต่มันวืดครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้ยโดนแข้งคืนมาอีกครับทางด้านแดนกาหลงก็ถือว่า สู้ได้อย่างเต็มที่ครับโอ้คู่นี้นี่ยกที่สี่อย่าลืมว่าใส่กันไม่หยุดเลยครับ
ชื่นชมหัวจิตหัวใจของมวยคู่นี้ครับ ต้องชกกันอย่างนี้นะครับแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่า ได้ใจแล้วครับ เสียงระฆังมาเลยครับยกที่ห้ายกสุดท้าย นี่สปิริตน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยของมวยคู่นี้สุดยอดครับ
มารอดูกันครับว่า
นี่คือคมเพชรลูกพระบาทครับ ดีนักมวยเก่าแล้วครับในสังกัดลูกพระบาทตอนนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์ให้กับมวยรุ่นใหม่ๆทายาทของค่ายลูกพระบาท ในรอสัญญาณครับ ธงแดงขึ้นมาก็หมายความว่ามุมแดงครับ ลูกหลานจากพุทธบาทสระบุรีแมมมอสอัจฉริยะประดิษฐ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป นี่คือคู่ที่สองแล้วครับคู่หน้าจะเป็นเพชรดำพอเจริญแพทย์กับแจ็คลูกมะขามหวานครับเอาพักก่อนสัก